สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็มีความสุขกันในทุกๆวันนะคะ วันนี้ตาจะทำคลิปจักรวาลกำลังส่งสัญญาณอะไรให้คุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาเริ่มมาวอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานคน Random นี้หน่อยค่ะอืม ตารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เป็นสายปฏิบัติหรือไม่ก็เป็นคนที่เป็นหมอดู ดูดวงบ่อยๆ ดูดวง healing ดูดวงฮีลใจ หรือดูดวงเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองหรือเพื่อพลังบวกอะไรบางอย่าง Energy ตอนนี้เป็นยังไง ตารู้สึกว่าคุณอาจจะคิดในทุกๆวันเสมอว่ามันมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอ แล้วก็ชีวิตของคุณยังมีความหวังอยู่เสมอ แม้ว่าจะมีเรื่องที่จะต้องคิดมากอยู่บ้าง แต่คุณก็เริ่มต้นหรือว่าสลัดความคิดนั้นให้มันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆแทน ตอนนี้คุณค่อนข้างนิ่งนะคะ แต่ความนิ่งของคุณเนี่ยมันอาจจะอยู่ข้างนอก แต่ข้างในอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่ฟุ้งเยอะไปหมด แต่ไอ้ความฟุ้งเนี้ยไอ้ตัวเลือกที่มันเกิดขึ้นกับคุณหรือว่าคุณจะเลือกทางไหนดีเนี่ย มันอยู่แค่ข้างในนะคะ ความวุ่นวายใจมันอยู่แค่ข้างใน สิ่งที่ตาเห็นจากข้างนอกก็คือว่าคุณยัง อยู่กับเพื่อนร่วมงานโอเค คุณยังมีชีวิตอยู่กับคนอื่นๆแบบที่โอเค ในรูปแบบที่ยังเป็นตัวของคุณเอง แต่ว่าข้างในใจมันอาจจะมีบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือว่าว้าวุ่นหน่อย นะคะ อืม energy ก็คือ อาจจะเป็นคนที่ ให้ ทำให้คนอื่นมีความสุขหรือว่าไม่คิดมากเวลาที่คุณอยู่ใกล้ๆพวกเขา แต่ว่าเวลาที่คุณมีความทุกข์หรือคิดมากเรื่องอะไร คุณอาจจะไม่ได้บอกหรือแบบละเอียด ว่าเออเป็นอะไรอยู่ หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเรื่องที่มันไม่ดี เพราะคุณไม่ได้อยากให้คนอื่นรับความทุกข์ หรือว่าความคิดมากของคุณ มันไม่ควรจะไปอยู่ที่คนอื่นนะคะ ณ เวลานี้อาจจะมีบางคนที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ก็อาจจะยังติดในเรื่องของความคิดมากอยู่ หรือว่าจะทำแบบนี้แล้วดีหรือเปล่า มันจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ ตาขอดู energy เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะคะ พลังงานและ energy ของคุณค่อนค่อนข้างโดดเด่นไปในเชิงของการเยียวยา บางคนอาจจะรออะไรอยู่หรือว่า กำลังจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการทำหน้าที่ใหม่ๆที่ไม่เกี่ยวกับงานก็ได้ อยากจะลงทุนอยากจะทบทวนเรื่องของเงินเรื่องของครอบครัวนะคะ หรือการเพิ่มความรู้ก็ได้ อืม มันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่ง มันคือสิบดาบ สิบดาบคืออะไรคะ เหมือนคุณกำลังถูกบีบ ถูกบีบให้รักตัวเอง ถูกบีบให้เห็น ว่าสถานที่ที่คุณอยู่บางคนนะ มันไม่เหมาะกับคุณแล้ว ถูกบีบให้ชีวิตตอนนี้มันไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ นะคะ ให้ มองเห็นคุณค่าหรือตัวของคุณเองมากขึ้น แต่ตัวของคุณจะมองเห็นไหม เห็นแล้วแหละ เพราะว่าตาบอก โอเคไหม คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็ คือถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งแค่ไหน มันไม่ได้แปลว่าคุณ เป็นคนที่จะไม่สามารถทุกข์ใจได้เลยนึกออกไหม มันก็มีความแกว่งของอารมณ์เป็นเรื่องปกติ แต่คุณ จับจุดหรือว่าควบคุมมันได้ดีนะคะ ถ้ารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีก็เยียวยาไป ถ้ารู้สึกดีก็ไม่ได้คิดว่าความดีหรือว่าความรู้สึกดีนี้มันจะอยู่ตลอดไป เดี๋ยวมันอาจจะมีความไม่ดีเข้ามาก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณอะไรให้คุณคะ มันจะมีการเริ่มต้นของชีวิตของคุณในรูปแบบบางอย่างเกิดขึ้น สิ่งที่คุณคิดอยู่ แล้วสิ่งนี้มันมีผลกระทบก็คือว่าเกี่ยวกับเกี่ยว เกี่ยวก็ยังมีรอเรือ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของคุณนะคะ เช่น อาจจะมี ในเรื่องของการงานหรือการเงินที่ให้คุณได้เลือก นะคะ เพื่อให้คุณมีชีวิตที่มันประสบความสำเร็จมากขึ้น เส้นทางเดิมอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ เท่าเดิมอีกแล้ว คุณอาจจะต้องเลือกที่จะไป แต่ว่า คืออย่าไปพยายามที่จะ คิด ในรูปแบบที่มันฟุ้งอะจนมากเกินไป ในเรื่องที่มันกำลังจะเกิดอะเดทเนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อให้หนึ่งคือคุณมี passion กับชีวิตมากขึ้น สองก็คือคุณจะมีความมั่งคั่งหรือว่ามีเรื่องของการเงินที่มั่นคงมากขึ้นด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่าถ้าใครยังอยู่ที่ทำงานเก่าอยู่แล้วยังไม่ได้ไปที่ใหม่ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะได้ไปที่ใหม่ได้ย้ายที่ทำงาน แล้วเงินของคุณก็จะเยอะมากขึ้น ถ้ากรณีบางคน นะคะ อาจจะมีตัวเลือกช้อยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณให้คุณได้เริ่มต้น เช่นคุณอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้วสองธุรกิจ แล้วก็ ปรากฏว่าได้ทำได้ปิดธุรกิจอันไป เขาเรียกว่าอะไร ปิดธุรกิจไปธุรกิจหนึ่งแล้วก็ไปเปิดธุรกิจใหม่ คุณอาจจะเล็งเห็นประโยชน์จากการเปิดธุรกิจใหม่หรือเป็นการเริ่มต้นก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องปิดธุรกิจของคุณ นั่นหมายความว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจบ เช่น ไอเดียที่มันไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่ธุรกิจของคุณต้องการเนี่ย มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันต้องมีการจบไป การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงช่วงใหญ่ของชีวิต เช่น การเปลี่ยนงานในช่วงนี้ที่ต้องเจอ หรือการออกจากงานแล้วไปทำอย่างอื่น สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ก็นี่คือพลังงานโดยรวมนะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ คราวนี้เนี่ย จักรวาลอยากบอกกับคุณว่า สัญญาณเนี้ยก็คือ มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เกิดขึ้นเพื่อให้คุณ ได้เตรียมตัวรับมือกับมัน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ครอบครัวของคุณก็จะแฮปปี้ หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเอง ก็จะโอเคกับสิ่งสิ่งนี้ที่มันกำลังเกิดขึ้น มันจะต้องจบเพื่อเริ่มต้น ในไซเคิลใหม่ ในรอบใหม่ของชีวิต ให้คุณได้เรียนรู้บทเรียนนี้นะคะ อืม การเงินของคุณที่มัน สมมตินะ ถ้าคุณอยู่กับที่ทำงานเดิมแล้วเนี่ย แล้วเงินของคุณมันไม่โอเค เป็นไปได้ว่าไปที่ทำงานใหม่ เงินของคุณก็จะโอเคมากขึ้น แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า งานที่คุณคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสม แต่คุณจะได้ทำงานนั้นแหละ นึกออกไหมคะ สิ่งที่เราคิดว่าเราเหมาะสมกับตัวเองกับสิ่งที่จักรวาลคิดว่าเหมาะสมกับเราอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตนะ ที่มันจะต้องมีบางเรื่องจบไป แล้วก็ได้เริ่มต้น take action บางเรื่อง เช่น อยากจะทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ไม่ทำ ก็จะต้องพับโปรเจกต์ไปให้เหลือหนึ่งโปรเจกต์ แล้วก็มาทำมันนะคะ ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างแน่นอน สำหรับคน Random นี้ มีเรื่องอะไรอีกคะ เนี่ยเห็นไหมจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน ย้ำอีกรอบ คราวนี้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดหรือว่ามันยังไม่มีความชัดเจน เลย คุณไม่รู้ว่าคุณจะสู้เพื่อตรงนี้ดีไหม คุณไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวคุณจะได้สัญญาณอะไรบางอย่าง ที่บอกกับคุณว่า ไอ้ตรงเนี้ยไม่โอเค ไม่ต้องไป ไอ้ตรงเนี้ยโอเค ไปได้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากจักรวาลของคุณ คราวนี้ถ้าหลายๆคนลึกๆข้างในใจ คุณไม่มั่นใจอะไรอยู่ คุณรู้สึกว่า ไม่ มันไม่น่าเป็นไปได้ มันไม่น่าเกิดขึ้นได้ นะคะ จงอย่าหวั่นไหว เรื่องดีๆเนี่ย หนึ่งเหรียญเนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสัญญาณที่ตาส่ง เขาเรียกว่าอะไร ส่งให้ตามาอ่านว่า ถึงแม้ว่าความชัดเจนในเรื่องที่ดีๆเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร แต่มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ความสุขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ความคาดหวังกับมัน เวลาที่คุณไปใส่ความคาดหวังกับอะไร นั่นหมายความว่ายิ่งคาดหวัง เราก็จะยิ่งทุกข์ ถ้าเราเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้นะคะ คราวนี้ แต่จะบอกเรื่องนี้ก็คือว่า เอ่อ อย่าไปคาดหวังนะคะว่าความสุขของคุณมันจะมาจากคนอื่นเนาะ ประโยคนี้ กับอีกเรื่องนึงก็คือว่า เวลาที่คุณคิดอะไรอะ ความคิดมันคือภาษาของสมองถูกไหม และความรู้สึกคือภาษาของร่างกาย อืม แล้วเวลาที่เราดึงดูดอะไรเข้ามาในตัวของเราเองอะ มันเกิดจากความจำ เขาเรียกว่าความจำโดยปริยาย ก็คือเหตุการณ์ที่รุนแรงต่ออารมณ์จะถูกประทับเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก โดยทันที อะไรที่รู้สึกแย่ รู้สึกกลัวนะคะ สองก็คือความซับซ้อนของอารมณ์ที่สะสมจากประสบการณ์ต่อเนื่อง จะถูกป้อนเข้าสู่จิตใต้สำนึกอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเราไม่ได้เกี่ยวกับศูนย์ถึงเจ็ดขวบ อืม แต่เราดันไปโปรแกรมตัวเองตอนวัยรุ่น เพราะว่าเราเจอเราอกหักกับความรักที่ไม่ดี เราพูดกับตัวเองหรือนึกทุกวันเลย ทำไมมันถึงทำแบบนี้ ทำไมมันถึงนอกใจฉันทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน นั่นคือกรณีที่สองก็คือว่าเราคือคนที่ป้อนสิ่งเนี้ย คือนึกทุกวันทุกวันแล้วป้อนเข้าสู่จิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นนะคะ สัญญาณข้อนี้ที่จักรวาลส่งมาบอกกับคุณก็คือว่า อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่พูดอะไรกับตัวเองข้างในอ่ะ ดูให้ดีๆหน่อย ว่าคุณพูดแบบไหน คุณกำลังสร้างความอ่อนแอให้กับตัวเอง หรือสร้างความมั่นคงกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูในเรื่องของคำพูด ความรู้สึกนึกคิดของตัวของคุณเอง ที่พูด ที่คิด ที่นึกกับตัวของคุณเองหน่อย มันสำคัญมากๆนะคะ โอเค ไปต่อกันอีกหน่อยโอ้โห โอ้ ไพ่ใบเดิมอีกแล้ว สัญญาณก็คือว่า คุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไม่มั่นใจ หรือ จงเชื่อมั่นในตัวของคุณเองอะค่ะว่า ไอ้สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณนิ่งสงบ มีความมั่นคง สันติอะ เออ เงียบๆ ใช้ชีวิตเงียบๆ อย่างมีความสุข แล้วก็ชีวิตแบบ The Emperor ก็คืออาจจะต้องมีวินัยในการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เป้าหมายหรือเพื่อให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นในช่วงแรกๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจะมีความชัดเจนอะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันคือไพ่ของความไม่มั่นใจหรือว่าข้างในของคุณใช่ไหม แต่มันกลายเป็นว่าสัญญาณที่บอกต่อมากับคุณ เขาบอกว่าคุณจะมีความมั่นคงเนี่ยมากขึ้นในชีวิต ไม่ว่าคุณจะจับอะไร ธุรกิจนะคะ งานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะจับและทำมันนะ ขอให้คุณมั่นใจว่าไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายจะใหญ่หรือจะเล็กแค่ไหน แต่จงเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าถ้าคุณทำทุกวันแบบเป็นรูทีนหรือว่ามีวินัย คนเราอ่ะ เอ่อ ถ้าคุณทำเรื่องที่น่าเบื่อได้เนี่ย นะคะ อ่านหนังสือทุกวัน ออกกำลังกายทุกวัน เอ่อ ทำงานที่คุณทำทุกวันได้อะ นั่นหมายความว่าคุณมีวินัยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ตาบอกอยู่เสมอว่าวินัยไม่เคยฆ่าใคร นะคะ มีแต่ความขี้เกียจที่จะฆ่าเรา โอเคไหม คุณจะมีชีวิตที่มันนิ่งขึ้น เพราะว่าคุณจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างแบบมีวินัย ก็คือถ้าสมมติคุณละเลยแล้วคุณไม่ยอมทำมาก่อนหน้านี้ คุณจะทำมัน มันอาจจะเป็นเรื่องของแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่ เช่น คิดแบบไหน ทำแบบไหน จากเรื่องเล็กๆน้อยๆบางคนน่ะ มีความรู้มากๆนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง มันอาจจะติดปัญหานู่นนี่นั่น แต่ตาก็อยากจะบอกว่า ในกรณีบางคนที่ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ย เออ อันนี้พูดถึงบางคนนะนะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนใน Random นี้ นั่นหมายความว่าถ้ามันสำคัญจริงๆ เราจะให้เวลากับมัน โอเคไหมคะ โอเค ตาขอดูอีกแถวหนึ่งนะ จักรวาลกำลังส่งสัญญาณอะไรให้คุณ อืม ขอให้คุณ ใช้ ใจ ใช้จิต การพัฒนาจิต หรือ การเป็นคนที่ ใช้ญาณหยั่งรู้ตัวเองในการเดินต่อไปข้างหน้า ใช้เซนส์ของตัวเอง คุณเป็นคนที่เซนส์แรงอยู่แล้ว นะคะ บางทีอ่ะ คุณอาจจะจับสัญญาณอะไรไม่ได้ เก่ง แต่คุณรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันต้องเกิดขึ้น คุณมีเซนส์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสัญญาณต่อมาก็คือว่า อย่าไปโฟกัสที่ ความสำเร็จก็คือผลลัพธ์มากนัก อย่าไปกลัวมันมากนักชีวิตน่ะ ไม่รู้ว่าคุณกลัวหรือว่ากังวลเรื่องอะไรอยู่ เช่น บางคนอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ไม่กล้า เพราะกลัวล้มเหลว กลัวคนอื่นจะว่า คนอื่นเนี่ยเขาสนใจเราไม่เกินแปดวินาที เดี๋ยวเขาก็ไปสนใจเรื่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ใช่เดอะซันกลับหัวนะ คุณเป็นเดอะซันแบบนี้ จงมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไร คุณจะศึกษาอะไร คุณจะลงทุนเรื่องอะไร หรือปลูกความคิดอะไรให้เข้ามาในชีวิต คุณเก่ง อยู่แล้ว และคุณพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น The Tower เนี่ย มันอาจจะเป็นความกลัว ในเรื่องของแบบอ่ะแผ่นดินไหว หรือเรื่องของอุทกภัยหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เรื่องไม่ทันตั้งตัวที่จะเกิดขึ้น อืม ก็ อย่าไปตื่นตระหนกหรือว่าอย่าไปกลัวมันมากจนเกินไป เพราะว่าพลังงานมวลโดยรวมอ่ะ มันจะถูกส่งไป เสพสื่ออย่างมีสติ เราก็ย้ำอีกรอบ คุณคือ The Sun ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ อย่าปล่อยให้ The Tower เนี่ย ยังไม่ทันทำเลยนะคะ แต่กลัวไปก่อน หรือบางคนอาจจะบอกตาว่าทำแล้วแต่มันพัง อันเนี้ย ไม่ว่าคุณจะล้มเท่าไหร่อ่ะ ถ้ามันคือสิ่งที่คุณอยากจะทำต่อ คุณจะไปต่อกับมัน คุณจะไม่แบบ เคยเห็นไหม คนที่แบบ ยังไม่ได้เริ่มเลย แต่ติดปัญหานิดหน่อยไม่เอาแล้วอ่ะ เออ จะเปิด ยกตัวอย่าง จะเปิดช่อง สร้าง YouTube ไม่เป็น ยกตัวอย่างนะคะ ไม่ทำละ มันคงไม่เหมาะกับฉัน อย่างเงี้ยทุกคน จะไปขายของ แดดร้อน ไม่เอาละเหนื่อย เออ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ศักยะ ศักยภาพของคุณหรือ potential ของคุณเนี่ย มันล้นเหลือโลกไปแล้ว คุณสามารถทำสิ่งที่คุณอยากจะทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ประสบความสำเร็จได้แน่นอน อย่าไปกังวลมากเกินไป นั่นคือสัญญาณจากจักรวาล ตาขออีกแถวหนึ่งได้ปะ เปิดไพ่เล่าเรื่องนะคะโอ้โห อืม สัญญาณต่อมาคือว่า คุณเป็นทุกอย่างให้ตัวเองแล้ว คุณจะเป็นควีนถือถ้วยก็ได้ ควีนถือดาบ The High Priestess The Hangman ก็ได้ The Hangman ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ จักรวาลบอกว่า ความคิดหรือชีวิตของคุณน่ะ มันไม่ได้ซับซ้อน แต่คุณกำลังทำให้มันซับซ้อนหรือเปล่า หมายความว่ามันตรงไปตรงมา คุณไม่จำเป็นจะต้องคิดเยอะหรือว่าคิดมากนะคะ เกี่ยวกับชีวิตไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นน่ะ คำว่าตรงไปตรงมามันคือธรรมชาติถูกปะ ถ้าเราคิดไม่ดีกับตัวเอง เราก็จะได้รับความไม่ดีเข้ามาหาตัวเอง ถ้าเราคิดดีนะคะ มันก็จะได้ดี แต่ตอนเนี้ยชีวิตมันไม่ดี ยกตัวอย่างนะ มีแต่คำว่าดีใช่ไหม แต่ว่าชีวิตตอนนี้มันไม่ดี มันไม่ได้หมายความว่าอนาคตคุณจะไม่ดี โอเคไหม เพราะฉะนั้นน่ะ สังเกตความคิด ความคิด ความเชื่อ ความคิดซ้ำๆ ความเชื่อซ้ำๆ การลงมือทำซ้ำๆ บุคลิกภาพซ้ำๆ หรือนิสัยซ้ำๆ คือโชคชะตาของคุณ The Devil คืออะไร ถ้าคุณมองเห็นเขา คุณปล่อยเขาไป คุณไม่เก็บเขามาคิดอ่ะ มันจะไม่มีสิ่งที่ไม่ดีตามมา สิ่งที่ไม่ดีมันเกิดจากใคร มันไม่ได้เกิดจากข้างนอก มันเกิดจากตัวเราที่เราคิดหรือปฏิบัติกับตัวเอง สิ่งที่ไม่ดีที่โลกข้างนอกปฏิบัติกับคุณใช่ไหม คือสิ่งที่คุณคิดและปฏิบัติกับตัวเอง เพราะฉะนั้นจักรวาลบอกว่า คุณน่ะโคตรเก่งเลย อืม อย่าไปกังวล อย่าไปกลัวว่าแล้วฉันจะก้าวหน้ามากกว่านี้ไหม ฉันจะดีนู่นนี่นั่นไหม หรือไปคิดถึงอนาคตมากกว่าการอยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าคุณสร้างอนาคตจากตรงไหนคะ จากตรงนี้ ปัจจุบันนั่นเองค่ะ โอเค มาดูกันต่อ จักรวาลกำลังส่งสัญญาณอะไรให้คุณคะโอ้โห อือหือ อืม ใต้สำรับคือออกแบบชีวิต ตารู้สึกว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้กับคุณว่า ความรักสุกงอมอะ นั่นหมายความว่าเวลาเราดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ย เราต้องใช้ความรักถูกปะ ถามว่าถ้าเรามีความเกลียดเราดึงดูดได้ไหม ได้ แต่เราจะยิ่งดึงดูดมาให้เราเกลียดอีก อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปได้ว่า พื้นฐานของการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คือการที่คุณจะต้องเข้าใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร คุณจะต้องเข้าใจความคิด เข้าใจชีวิตว่าชีวิตที่คุณจะต้องการออกแบบ หรือชีวิตที่คุณจะต้องการเนี่ยในอนาคตอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร มันขึ้นอยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ชีวิตของคุณน่ะ มันจะเป็นเรื่องง่ายมากๆเลย ถ้าคุณเข้าใจคำว่าความรัก รักตัวเอง รักคนอื่นนะคะ เอ่อ จริงๆอ่ะ ตาเป็นคนที่เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นานละ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการช่วยคุณป้าถือของคนอื่นๆนะนะ ที่ตาไม่ได้รู้จักอะนะคะ หรือไปการที่ตาไปชวนเขาคุยคนที่ขายของอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ ตาจะบอกว่าเราอะนอกจากเรามีความรักให้ตัวเอง คนในครอบครัว เราก็สามารถรักคนอื่นได้ด้วย เช่นคนที่อยู่ในลิฟต์อะเดียวกับคุณน่ะ คุณส่งความรักให้เขาได้ มันเวลาเราส่งความรักให้คนอื่นได้อะ มันแปลว่าเราไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเอง มันแปลว่าเรามั่งคั่งเหลือเฟือด้วยใจเรา คุณจะมีเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่คุณมีความมั่งคั่งในใจมากๆเลย คราวเนี้ยพอคุณมีความรักทุกเรื่องในชีวิตของคุณมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายๆแน่นอน คุณไปที่ไหน คุณก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัย ต่อไปเนี้ยการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ กับคนที่มาดูมารับชม Random นี้ เพราะคุณคิดนอกกรอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้คุณรู้ไว้ จักรวาลอยากให้คุณรู้ไว้ว่าเวลาบนโลกอ่ะมันมีจำกัด อยากให้คุณสนใจตัวเองมากกว่าคนอื่น ต่อมาก็คือว่า ถ้าคุณมีคุณธรรมประจำใจในการใช้ชีวิต นั่นหมายความว่าคุณออกแบบชีวิตของตัวเองได้ ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาออกแบบชีวิตของคุณ แต่คุณคือคนที่ออกแบบชีวิตตัวเอง คุณพ่อคุณแม่อยากให้เราเป็นอะไร แต่ถ้าเราไม่ชอบ เราอาจจะเรียนได้จนจบนะ แต่ออกมาคุณอาจจะทำงานนั้นได้แป๊บเดียว แล้วคุณก็เริ่มไม่มี passion แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไปทำอย่างอื่นต่อ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าไม่ได้ชอบตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาฟังคลิปนี้ แต่จะบอกว่าไพ่ออกแบบชีวิตเนี่ย คือคุณ คุณและคุณเท่านั้น ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณออกแบบไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองออกแบบ ไม่ได้เกิดจากใครนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเด็กๆเนี่ย เราก็เลือกไม่ได้ถูกปะ เราก็ต้องกินแบบนี้ พ่อแม่ซื้ออะไรให้เรากินก็ต้องกินแบบนี้ ต้องเล่นของแบบนี้ พอโตมาหน่อย คุณเริ่ม เริ่มที่จะเลือกได้ละ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณสามารถออกแบบชีวิตตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ จบด้วยสำรับนี้ สำรับนี้นะคะปล่อยให้ความจริงของคุณเปิดเผยออกมา คุณเกิดมาเพื่ออะไร ความจริงคือครูของคุณ อืม ความจริงคือครูของคุณ การปร การปรากฏตัวของคุณถือว่าเป็นพรของโลกนี้ โลกก็คือคุณนะคะ เลือกความเมตตา ดูสิ เลือกความเมตตาก่อนให้โดยไม่คาดหวังใบนี้คืออย่าปล่อยให้ตัวเองถูกจำกัดความคิด เพิ่มแรงสั่นสะเทือนเข้าไป ใครที่มาจำกัดความคิดของคุณ อยู่มองให้เห็น แล้วคุณก็จะแก้มันได้ โจทย์มันมีไว้ให้แก้ โจทย์มันไม่ได้มีไว้ให้คุณมาจมแล้วก็โทษตัวเองนะคะ ในบางเรื่องนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวจักรวาลกำลังส่งสัญญาณนี้มาให้คุณนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ